อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ Hi สวัสดีค่ะเด็กๆและผู้ปกครองทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะอ่ะก็มาพบกับคุณครูฟาอีกเช่นเคยค่ะในช่วงกิจกรรมที่สองนั่นเองค่ะ ในวันนี้นะคะ คุณครูฟาก็จะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับ
ในวันนี้นะคะก็จะเป็นวันจันทร์ค่ะมาพบกับคุณครูฟ้าอีกเช่นเคยนะคะในวันนี้นะคะคุณครูฟ้าก็จะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยีและก็การสื่อสารนั่นเองค่ะอาจะเป็นยังไงกันนะเดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมๆกับคุณครูฟ้านะคะ
อ่าก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้นะคะ เราอย่าลืมดูอาก่อนเรียนรู้นะคะอ่าถ้าเด็กๆพร้อมแล้วใช่ไหมคะ ก็ยืนตัวตรงอ่ายกมือทั้งสองข้างเลยค่ะ แล้วก็ repeat after me นะคะ อย่าลืมอ่านตามคุณครูนั่นเองค่ะ ถ้าพร้อมแล้ว ยกมือขึ้นค่ะ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลลอฮุมะฟตะฮ์อะลัยนาฮิกมะตะกะ วังชุรอะลัยนา มินคอซาอินีเราะห์มะติกะยาอัรฮามัรรอฮิมีน Try again อีกครั้งหนึ่งนะคะ อ่านตามคุณครูฟ้าค่ะ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลลอฮุมะฟตะฮ์อะลัยนาฮิกมะตะกะ วังชุรอะลัยนา มินคอซาอินีเราะห์มะติกะยาอัรฮามัรรอฮิมีน อามีน อ่ายากไหมคะ ยากไหมคะเด็กๆ เห็นไหมคะว่าการอ่านดูอาไม่ยากเลย คุณครูฟ้าเชื่อว่าเด็กๆทางบ้านนะคะ สามารถที่จะอ่านด้วยตัวเองได้ทุกคนเลย เดี๋ยววันไหนที่โรงเรียนเปิดเรียนปกตินะคะ คุณครูฟ้าก็จะฟังค่ะว่าเด็กๆสามารถที่จะอ่านด้วยตัวเองได้ไหมอ่าต่อไปค่ะ เราไปเรียนรู้เกี่ยวกับหน่วยอ่าถ้าเด็กๆพร้อมกันแล้วใช่ไหมคะ เราไป ชมวิดีโอกับคุณครูฟ้า
สวัสดีค่ะเด็กๆ ในสัปดาห์นี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้ในหน่วยเรื่องเทคโนโลยีและการสื่อสาร เอ เด็กๆรู้ไหมคะว่าเทคโนโลยีและการสื่อสารนั้นคืออะไร ถ้าไม่รู้ เราไปเรียนพร้อมๆกันเลยนะคะ ไปเลย ในเรื่องของเทคโนโลยีและการสื่อสารนะคะ ก็คือการติดต่อสื่อสารจากผู้หนึ่งไปยังอีกผู้หนึ่ง ซึ่งมีทั้งผู้ส่งสารและผู้รับสารนะคะ ผู้ส่งสารก็จะส่งข้อมูลไปยังให้ผู้รับสาร ผู้รับสารก็จะเปิดอ่านข้อมูล เพื่อในการดูสิ่งต่างๆ ในการรับสารต่างๆ เพื่อที่จะสื่อสารสิ่งนั้นออกมาค่ะ เครื่องมือในการสื่อสารมีอะไรบ้างนั้น อย่างแรกเลยค่ะเด็กๆ ในสมัยก่อนนั้นเลย ตอนที่ยังไม่มีคอมพิวเตอร์ ไม่มีโทรทัศน์ ไม่มีโทรศัพท์ เราก็จะใช้จดหมายเป็นส่วนใหญ่เลยค่ะในการส่งหากัน ซึ่งจะมีบุรุษไปรษณีย์นะคะ ที่จะคอยส่งจดหมายให้เรา ในการเขียนจดหมายนั้นเราจะใช้ดินสอ ปากกาเขียนลงไปบนกระดาษ อันนี้นะคะจะเป็นการสื่อสารที่ใช้เวลาค่อนข้างที่จะนานที่สุดเลยค่ะเด็กๆ เครื่องมือในการสื่อสารในชนิดต่อไปก็คือโทรศัพท์นั่นเองค่ะ โทรศัพท์เป็นเครื่องมือในการสื่อสารที่ทันสมัยที่สุดเลย โทรศัพท์นี้เราสามารถรับข้อมูลได้ทั้งภาพและก็เสียงด้วยนะคะ ในสมัยนี้นะคะเราใช้โทรศัพท์ในการโทรคุย โทรติดต่อสื่อสารกัน และอีกทั้งยังสามารถวิดีโอคุยเห็นภาพและได้ยินเสียงด้วยค่ะเด็กๆ ต่อไปก็จะเป็นโทรทัศน์ โทรทัศน์เป็นการสื่อสารแบบที่มีทั้งภาพและก็เสียง เป็นการสื่อสารผ่านดาวเทียมที่ส่งสัญญาณลงมายังโทรทัศน์นะคะเด็กๆ เด็กๆก็จะสามารถเห็นภาพและก็ได้ยินเสียงต่างๆ ไปก็จะเป็นคอมพิวเตอร์นะคะ คอมพิวเตอร์ทำอะไรได้บ้างเอ่ย อย่างเช่น ส่งอีเมล เช็คอีเมล เล่น เฟซบุ๊ก ที่เด็กๆรู้จักกันอยู่นะคะ เราใช้คอมพิวเตอร์สืบค้นข้อมูล หาดูละคร ภาพยนตร์ การ์ตูนต่างๆ ก็สามารถดูผ่านได้ทางคอมพิวเตอร์นะคะเด็กๆ ต่อไปก็จะเป็นวิทยุ ซึ่งวิทยุในสมัยนี้นะคะ ก็อาจจะหาดูได้ยากเหมือนกันนะคะ เพราะว่าในสมัยนี้ก็มีเทคโนโลยีใหม่ๆ อย่างเช่นโน้ตบุ๊ก คอมพิวเตอร์ โทรศัพท์นะคะ วิทยุเนี่ยก็เป็นเครื่องมือสื่อสารที่มีมานานเหมือนกันนะคะเด็กๆ ซึ่งปัจจุบันถามว่ายังมีอยู่ไหม ก็จะมีอยู่บ้างในการใช้สื่อสารนะคะ อย่างเช่นของคุณตำรวจ ใช้วิทยุในการสื่อสารหากันค่ะเด็กๆ เด็กๆก็อาจจะพบได้ในหนังหรือพบเห็นคุณตำรวจพกวิทยุติดตัวไว้นะคะ ต่อไปเป็นหนังสือพิมพ์ หนังสือพิมพ์เนี่ยก็เป็นเครื่องมือสื่อสารชนิดหนึ่งที่ในสมัยสมัยหนึ่งนะคะ ที่นิยมใช้กันเป็นจำนวนมาก เพราะว่าในสมัยก่อนที่ยังไม่มีทีวีอินเทอร์เน็ตเหมือนทุกวันนี้ที่เข้าถึงง่ายนะคะ หนังสือพิมพ์เนี่ยในปัจจุบันนี้ก็ยังสามารถพบเห็นได้อยู่นะคะเด็กๆ ต่อไปนะคะ เครื่องมือในการสื่อสารที่คุณครูพูดมานั้น จะมีอะไรบ้างนะคะ เด็กๆจำได้หรือเปล่าเอ่ย อ่า ก็มีจดหมาย โทรศัพท์มือถือ มีโทรทัศน์ มีคอมพิวเตอร์ มีวิทยุ แล้วก็มีหนังสือพิมพ์นั่นเองค่ะเด็กๆ อ่า นี่ก็คือเครื่องมือสื่อสารที่คุณครูยกตัวอย่างมาให้เด็กๆได้เรียนรู้กันนะคะ
อ่าจบไปแล้วนะคะกับคลิปวิดีโอเป็นยังไงบ้างคะเด็กๆยากไหมคะอ่าคุณครูฟ้าว่าเด็กๆสามารถที่จะอ่านด้วยตัวเองได้นะคะ
ต่อไปเราไปเรียนรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษกันนะคะ เกี่ยวกับหน่วยการสื่อสารนะคะ เด็กๆเราไปเรียนรู้กันพร้อมๆกันเลยค่ะ
Speak, speak.
พูด
Listen, listen.
ฟัง
Read, read.
อ่าน
Write, write.
เขียน
Conversation, conversation.
การสนทนา
Radio, radio.
วิทยุ
Television, television.
โทรทัศน์
Letter, letter.
จดหมาย
Newspaper, newspaper.
หนังสือพิมพ์
Telephone, telephone.
โทรศัพท์
Computer, computer.
คอมพิวเตอร์
เหมือนเดิมค่ะการบ้านของครูครูฟ้านะคะ ก็คือคุณครูฟ้าก็อยากให้เด็กๆนะคะ มีการทักทายแนะนำตัวเองเป็นภาษาอังกฤษนะคะ My name is อาเด็กหญิงชื่ออะไรคะแล้วต่อไปก็คือมีการทักทายเป็นภาษาอังกฤษค่ะ อาจจะเป็น good morning good afternoon good night good evening อ่ะแล้วแต่เด็กๆในช่วงที่เด็กๆเรียนเลยค่ะ ต่อไปก็คือคุณครูฟ้าอยากให้เด็กๆนะคะ เลือกมาค่ะ แค่สิบคำนะคะ ฝึกอ่านค่ะ แล้วก็อัดวิดีโอส่งมาให้คุณครูฟ้านะคะ อย่าลืมส่งมากันเยอะๆนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูฟ้าก็ต้องขอตัวไปก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่ วันนี้นะคะก็ขอตัวแค่นี้ก่อนนะคะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ บ๊ายบาย